ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมพามาชมปลาหมอสวยงามทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้นะครับ ของร้าน CichlidsLife ของท่านเปาเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับว่ามีปลาอะไรอัปเดตบ้างนะครับ สายปลาหมอไม่ควรพลาดนะ นะครับอ่าสวัสดีครับท่านเปาสวัสดีครับ เช่นเดิมนะครับนี่ อ่าขอดูอัปเดตหน่อยครับอ่ะมาตู้แรก นี่โอ้โหอลังการดูไซส์ก่อนตัวไซส์นี่ไงครับ
ตัวซ้าย Fenestratus ครับ
Fenestratus นะ
Fenestratus หัวชมพูตัวฟ้า
ครับผม
ตัวนี้สองพันห้า
สองพันห้านะอ่ะอีกตัวหนึ่งท่าน
Argentea รุ่นใหญ่
ครับผม
Argentea ตัวนี้สี่พันห้า
สี่พันห้านะโหอันนี้ใหญ่ฟอร์มสวยมาก
ตัวผู้
อันนี้คือ
ตัวผู้ด้วย
ขึ้นฟอร์มมาแบบอย่างดี
โอ้สวยนะตอนนี้ฟอร์มดีมาก
เล่นเลย
เล่นกับคนด้วยนะ อ่ะดูนี่ โอ้โห อ่ะต่อท่านเปาตู้ต่อมา
ตู้ล่างครับ
อ่ะตู้ล่างนะครับ อันนี้ครับท่านเปา
ตู้นี้มี Pyrocephalus หรือที่เรียกว่า Tapajos ตู้นี้ตัวละสองร้อย
อ่าครับผม สองร้อยนะฮะ
พวกหัวแดงหัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ครับผม
จะมี Megasema Megasema มีสองไซส์มีห้าร้อยกับเจ็ดร้อย
ครับ เหมือนผมเห็นเหมือนมี
ตัวจุดใหญ่
Honda Short Body ด้วยป่ะเนี่ย
ฮอนเด้ short body ตัวนี้ห้าร้อย
ห้าร้อยนี่มี short body ด้วยเห็นเปล่า
short อยู่ตัวเดียว
เนี่ย น่ารักกันเนี่ย
ในตู้นี้มีฮอนเด้ด้วยฮอนเด้ปกติจะอยู่ที่สองร้อย
อ่าครับผม แต่ short body ห้าร้อยนะตัวเมื่อกี้
ใช่ แล้วก็มีอาบาเลออสอาบาเลออสก็สองไซส์เหมือนกันห้าร้อยกับเจ็ดร้อย
อไบออส อ่าครับผม
บาซิลี่สองร้อย
ครับ
เฮคเคอรี่เผือกสองพันลดลงมาจากสองพันห้าเพราะอยู่มาสักพักละ
อ๋อโอเคนะ เหลือสองห้านะ
แล้วมันก็จะมีเฮคเคอรี่เผือกอีก
อ่าครับ
อันนี้มีตำหนิปากกัดกันมีร่องรอย
ครับ เท่าไหร่อะตัวนี้
จากพันห้าเหลือห้าร้อยครับ
อืม ครับผม
เหลือห้าร้อยประมาณสองสามตัว
อ่าครับผม
มีเทวดาข้างในคู่หนึ่ง
อ่าครับ
คู่นี้เป็น turquoise blue marble จับคู่กันแล้ว
ครับผม
คู่นี้หนึ่งพัน
หนึ่งพันนะนี่จับคู่แล้วนะ มีสองตัวเนี่ย ตัวดำๆละอ่าดำลายฟ้าเป็น
เป็นดำลายฟ้า
turquoise นะสีฟ้าฟ้า turquoise อ่าตู้นี้ก็มีตามนี้นะครับ สายพันธุ์ อ่าตู้ต่อมาครับ
ตู้นี้ Tapajos รุ่นเล็ก Pyrocephalus รุ่นเล็กอันนี้ตัวละร้อย
อ่าครับผมครับ หนึ่งร้อยเท่านั้นนะ
ตรงนี้คัดเรียบร้อยแล้วคือไม่มีพิการคัดมาเรียบร้อยแล้วเซลล์รุ่นทองตู้นี้ร้อยห้าสิบ
อ่าครับผม อ่าเซลล์ทอมร้อยห้าสิบนะ
ตัวจิ้ว
นี่ น่ารักน่ารัก
ใช่ครับนั่นแหละ
เด็กเลยอ่ะ อ่านี่ครับตามนี้นะครับ สายพันธุ์ อ่าต่อตู้ต่อมาท่านเปา
ตู้นี้ Cacatoid มีสามแบบ Cacatoid
อ่าครับผม
Peduncle Red Triple Red แล้วก็
ครับ
Gold อันนี้ตัวผู้แปดร้อยจะมีตัวเมียอยู่นี้ด้วย
ครับ อืม
ตัวเมียถ้าแยกตัวละสี่ร้อยถ้าเป็นคู่ก็พันสอง
ครับ
ตัวเมียน่าจะตัวหนึ่งตัวตัวนั้นชัวร์ๆตัวนี้ยังไม่ชัวร์
อืม อ่าครับผม อ่าประมาณนี้นะฮะ เนี่ยสายพันธุ์นะ อ่าต่อมาครับท่านเปา
อ่าตู้นี้ก็เป็นทาปจดตัวเล็กอย่างที่ว่าว่าตู้นั้นคัดไปแล้วตู้นี้ก็คัดแล้วเหมือนกันตู้นี้เป็นปลาเซล
อ่าครับผม อ่าครับ ครับ
เพราะว่ามีตำหนิไม่มีครีบท้อง
อืม ครับ
ครีบท้องมีบางตัวมีเป็นกุดบ้างอันนี้เซลเหลือตัวละยี่สิบห้าบาท
อ่าครับผม
ส่วนเฮกเกอรี่เผือกตู้นี้ก็เหลือตัวละห้าร้อยเหมือนกัน
อ่าครับผม อ่าตู้ต่อมาครับ
ข้างในตรงนั้นเป็นเซเวลุ่มคอแดงก็ตัวละห้าร้อย
อ่าซื้อคอแดงเกือบลืมห้าร้อยนะตัวหนึ่งสวยนะซื้อคอแดงเนี่ย
ใช่ครับแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะ
อืมถึงกว่าจะ
กว่ามันจะแดงก็คือต้องใช้เวลาเป็นปีอะไรเงี้ยครับ
อ่านี่นี่ดูตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้สวยเลย
ตัวนี้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยนะสวยเขาคืออะไรครับ
มุกเต็มโพลานี่จุดเล็กที่มุกเต็มทั้งตัวสองข้าง
พวกมาป้าไหม
เป็นจุดเล็กธรรมดานี่แหละแต่ว่าไม่ใช่จุดเล็กทุกตัวที่จะ
อ๋อ ที่จะสวยอย่างนี้
มุกเยอะขนาดนี้ตั้งแต่ไซส์เล็ก
โอ้ยสุดยอดเลย
ปกติเขาเรียกว่าอะไรครับเต่า Starry Night ไหม
Starry Night ใช้เรียกทั้งสองตัวแหละ
อ๋อทางแรกทาง Aldabra กับ Porini ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่จริงๆมาเรียกโพลานี่มาก่อนแต่ว่าอันดาบ้าเพิ่งกำเนิดมาไม่นาน
ดาวประกายส่องแสงอ่ะโอเคครับ
อืม
เจ็ดร้อยนะสวยมาก
โอ้ยตัวนี้สวยมากเลย
อ่ะตู้ต่อไปครับท่านเปา ครับท่านเปา
ตู้นี้ Blue Jack Dempsey ครับ
ครับผม
Blue Jack Dempsey ตู้นี้มีสองราคามีสองร้อยกับสามร้อย
ฟ้าสวยมากครับผม
ต่างแค่ไซส์อย่างเดียว
ครับ อันเนี้ยนี่นะฮะดู ชื่อเขานะครับอ่ะต่อมาครับท่านเปา
ตู้นี้ซาจิก้า ซาจิก้าหกร้อยบาทครับ
ครับ อืม
ตาสีฟ้า
สวยมากนะฮะ
ใส่น่ารักดี
หกร้อยบาทอ่ะดู
พี่ปาบอกว่าชุดนี้กินดีมาก
ซาจิก้า กินดีมากตาฟ้าด้วยแก้มฟ้า
ใช่ครับ พี่ปาบอกว่าเป็นชุดแรกจากหลายปีที่กินดีขนาดนี้ใครสนใจก็รีบมาจับจองกันก็ได้ครับ
อ่ะครับ อืม อ๋อโอเคครับอ่ะต่อมาครับท่านเปา
บัวคาร่าครับบัวคาร่าตัวละร้อย
บัวคาร่า ครับผม
แล้วก็ด้านในถ้ายังเห็นข้างในอยู่เป็นเซลล์ลุ่มคอแดงตู้นี้เป็นชุดปลานอก
คอแดงอีกแล้ว อ่า
ผู้สองเมียสามตัวละพันห้า
อ่าโอเคครับ
แดงแล้วแต่อาจจะมองเห็นยากนิดนึงเพราะบัวคาร่าบังมิดเลย
อ่าอยู่ด้านในอันนี้ฮะ อ่าเห็นอยู่ฮะเห็นอยู่ อ่าดูบัวอาคาร่าต่ออ่าสายพันธุ์ของตู้นี้นะ อ่าต่อครับท่านเปา
ตู้นี้โทมัสไอโทมัสไอตัวละร้อยห้าสิบ
ครับ
ไอตัวจุดดำ
อ่าฮะ
ที่มีมุก
ครับ
แล้วก็เพาเชอร์ตัวละสองร้อย
อืมเขาเชื่อสวยมากครับผมตัวเมียด้วย
แต่นี่ตัวเมีย ตัวผู้ก็มีอยู่
อ่าครับผม
สักสักที่หนึ่งตรงนี้
ครับ อ่ะเนี่ยสายพันธุ์ตู้นี้นะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะ ท่านตู้นี้ครับท่านเปา
ตู้นี้ Biface Candelaria
ครับผม
ตู้นี้หกร้อยครับ
หกร้อยนะ
ตัวนี้โตไปก็โคตรสวยนะครับ
อ่าสวยนะอ่าเดี๋ยวดูนี่ฮะนี่น่ารักนะ
หัวชมพูตัวเหลือง
ตามนี้ครับไบเฟสแคนเดลาเรีย มาจากแม่น้ำนี้สายนี้นะอ่ะต่อมาครับท่านเปาตู้นี้ น้องเขาหลบอยู่นะ
ตู้นี้เมลานูลัส
เมลานูลัสนะครับ
ลาโคเพเทน
ลาโกเพเทนอ่ะน้องเขาหลบอยู่อันนี้เห็นละ
ตัวนี้สามพันห้า
สามพันห้านะ นี
ตัวนี้ก็สวยมากครับ
่
หัวท้ายส้ม
สวยนะขุนส้มหน่อย
ตอนโตไปแบบคนที่เขาเลี้ยงตัวอ้วนหนาๆครับจะสวยมาก
อ่ะฮะ น่ารักนะเออ
ใช่
น่ารักเนี่ยดูตามนี้ดิ นี่นะ
ใช่
โหน่ารักนะ โอเคอ่ะต่อครับ ตู้นี้ครับโหนี่ก็สวยอาร์เจนเทียอันนี้ขุนฟอร์มเลยท่าน
อาร์เจนเทียครับ ขุนฟอร์มครับจากก่อนหน้านี้มันเละมาก่อนตอนนี้ฟอร์มมาดูดีละตัวนี้หกร้อยเพราะว่ามีความเละนิดนึง
อ่าครับผม อ่ะฮะ หกร้อยนะ อ่ะฮะ
ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่
ใช่ตัวนี้น่าจะประมาณห้านิ้วนะครับคนที่สนใจ
อ่ะ อืม ประมาณห้านิ้วหกร้อยบาทเท่านั้นนี่สายพันธุ์นี้นะ
ประมาณห้านิ้ว
อ่ะต่อท่านเปา
ตู้นี้ biface Candelaria เหมือนกันผูกฟอร์มไว้
อ่ะครับผม นี่
ตัวนี้ห้าร้อย
ห้าร้อย ไบเฟส อ่ะต่อมาครับ
ตู้นี้ฟีเนสตาตัสชมพูฟ้าอันนี้ตัวละเจ็ดร้อย
ครับผมเจ็ดร้อยนะฮะ
อันนี้คือตอนเด็กของตู้
ตู้หน้า
ตู้ข้างหน้าครับที่ถ่ายไว้ตัวแรกเลย
อืม อ๋อ เข้าใจแล้วตัวซ้ายมือนะ
ใช่ครับ
อ่ะต่อครับมีสองตัว
มีสองตัวตรงนี้ที่ฟอร์มไว้แต่ถ้าตัวซ้ายจะสวยกว่า
อ่าครับผม
ก็ขึ้นฟอร์มก่อน
อ่าเดี๋ยวก็บอกตัวซ้ายสวยนี่
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยครับ
ร้อย
อ่าเนี้ยตอนโตเป็นนี้หูตอนโตนี่สวยมากอย่างกับปลานกแก้ว
แต่ถ้าสีจะเข้มขนาดนี้น่าจะต้องเป็นตอน heat
สีเหมือนนกแก้วทะเลเลย
ใช่ครับตอน heat บวกกับสภาพแวดล้อมที่ดีด้วย
ไม่ต้อง heat ไม่ต้องรอสภาพแวดล้อมรออายุ
ต้องฮิต เออรออายุใช่ไหมอ่าโอเคครับ
รออายุอย่างเดียว
โอเค
อ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ โอ้ท่านถนัดไหมอ่าใกล้ๆก็ได้ฮะ
เดี๋ยว
ระวังล้มนะ
อันนี้อะไรชาคาแมท
biface แม่น้ำชาคาแมก
นี่โอ้ย
ขึ้นบางดำเต็มที่เลย ตัวนี้เจ็ดร้อยบาท
อ่ะฮะ เจ็ดร้อยนะฮะชาคาแม็ก
อันนี้ก็สวยพี่ตั้มถ้าสนใจแต่มันจะดุนิดนึง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ไม่นะ เบากว่าเจนเทียอีกตัวนี้
นี่สวยนะนี่ ไบเฟสชาคาแม็กแม่น้ำชาคาแม็กอ่ะ
แต่ที่ผมพูดก็พูดจากประสบการณ์ตัวเองเนาะ
อ๋ออ่ะฮะ
ใช่ครับ
อ่านี่อะไรคะนี่
เฮเทโรสไปล่าครับ
ตัวนี้ก็สวยมากๆครับ
อืมสวยนะ
ใช่ แต่ว่าต้องให้น้องเขาขับสีแบบนี้นะ
คอชมพู
อืม
ใช่ครับบางตัวถ้าสายมาไม่ดีมันก็จะดำเอ้ยหรือบางคนชอบสีดำก็ได้เหมือนกัน
อ่าฮะ
ตัวนี้หกร้อย
หกร้อยนะฮะอ่าโอเคครับอันนี้ฮะตอนโตเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ครับถ้าเทียบ hetero กับ biface ครับตัวนี้ดูน้อยกว่า
อ๋อโอเคนะ
อันนี้คือที่ผมเลี้ยงมานะ
อ่าครับ จากประสบการณ์โดยตรงของท่านเซฟ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นพี่ปาพี่ปาจะบอกว่า hetero ดุ
อ่ะ
ใช่เฮเทโรจะดูกว่า
น้อยกว่า เออใช่
อ่ะต่อนะฮะ
อาร์เจนเทียตัวนี้ห้าร้อยครับตัวนี้ฟอร์มดีปกติ
อาร์เจนเทีย ตอนนี้ฟอร์มดีนะ อันนี้ฮะตอนโตเป็นอย่างนี้นะอาร์เจนเทีย
ใช่ ถ้าถ้าอาร์เจนเทียในในมุมของผมนะครับก็คือความดุของมันเนี่ยจะสู้พันธุ์อื่นๆแทบไม่ได้เลย
นะฮะ
เพราะว่าที่ผมเลี้ยงมาคือไม่มีรอดเลยครับ
นะฮะ
ตายหมดสู้พวกซินอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะมาดูตัวต่อมานะ
เอาจริงมันก็เลี้ยงรวมกันได้แหละ
อ่ะ
มันแล้วแต่ตู้
อ่ะตัวต่อมา
อันนี้ใบไอ้นี่เมลานูรัสลาโกเพเทนตัวนี้สะตัวเนี้ย
อ่าลาโคเพเทน
จะถูกกว่าตัวแรกใหญ่กว่าก็จริงตัวนี้สองพันห้าเพราะว่าเขามีแผลเป็นที่หัว
นะฮะ อ๋อ
ถ้าสังเกตที่หัวเขาเคยเป็นหัวเป็นรูมาก่อนแต่ว่าโรคไม่ลามแล้วมันเหลือแต่รอยร่องรอยเป็นรอยแผลเป็นไว้
อ่ะครับ อืม อ่ะโอเคฮะ
ถ้าสนใจแค่ความสวยอย่างเดียวตัวนี้ก็คุ้มเพราะว่าถูกลงมากว่าปกติ
ตัวหนาด้วยตัวหนา
ใหญ่
อ่าโอเคครับ
สวยด้วยสี
เนี่ยลองถ่ายให้คนดูที่หัวก็ได้พี่ตั้ม
อ่ะไปอย่างนี้นะ อ่าเดี๋ยวดูหัว
เขาจะได้รู้ว่า ถูกใจไหมโอเคไหม เพราะมันเคยหัวเป็นรูมาก่อน
หัวหัวเป็นรูประมาณสองสามรูนะ
เคยเป็นมาก่อนแต่ไม่ลามแล้ว
อ่าแต่ไม่ลามแล้วแล้วแผลเขาจะตื้นไหมฮะเขาจะตื้นมาเนื้อ
ขึ้นกับอายุครับ
อ๋อโอเคฮะ
เรื่อยๆตามเวลาไปแล้วเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ
เป็นหลุมสิวงั้นอ่ะต่อครับท่าน
สองอันนี้ของแรที่หายไปนาน
อืมดูที่ของแรหุยน่ารักนะเนี่ย
ปลาหัววุ้นเบลซานี่ตัวผู้ทั้งคู่
นะฮะ บอสซานี่ นะครับ
วุ้นขึ้นแล้วนี่พันห้าครับ
อืม พันห้านะครับ
วุ้นยังใหญ่ได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ
อ่าตอนโตนะ
แต่มันต้อง มันต้องขู่กันเองถ้ามันไม่ได้ขู่กันเองเดี๋ยวหัวมันจะยุบลงไป
อ๋อ อันนี้ตอนโตเป็นอย่างนี้น่ารักไหมล่ะนี่
ปุกปิกมากบอลซานี่เนี่ย
อ่ะ ต่อฮะ
อันนี้ตัวเยินนิดนึงเพราะเมื่อก่อนหน้านี้วันสองวันมันอยู่รวมกัน
อ่ะฮะ อ๋ออันนี้เพิ่งเพิ่งมาแยกฟอร์มนะโอเคครับ
มันเลยฟาดกันแรงหน่อย ใช่
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับนี่
พันห้าเท่ากันทั้งคู่ครับ
พันห้าเท่ากันทั้งคู่นะ
แต่ถ้าเอาตอนนี้เอาตัวซ้ายก่อนตัวขวาขอฟอร์มไว้ก่อน
อ่าอ่าขอฟอร์มให้เขาแผลหายก่อน อาจจะมีครีบแตกนิดนึง นะครับน่ารักนะ อืมน่ารักจริงบุญจริงๆอ่ะต่อมาครับด้านนี้ครับ
สเปนิด้าครับ
ทาเมนิด้านะฮะ
ตู้นี้มีสเปนิด้ากับสเปนิด้าแดงจริงๆมันเป็นสเปนิด้าแดงทั้งหมดแหละแต่บางตัวถ้ามันไม่ลอกไม่ยอมเปลี่ยนสีมันก็จะเป็นสเปนิด้าธรรมดา
อืม
ตรงนี้ตัวละสามร้อยทั้งหมดทั้งแบบเปลี่ยนสีแล้วแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนสีแล้วก็กำลังเปลี่ยนสี
อ่าครับผม ครับ อืมครับผม
อันนี้ต้องบอกว่าไม่ควรเลี้ยงกับปลาเล็กแม้แต่นิดเดียว คือเล็กกว่าปากเล็กกว่าตัวนี่คือไม่ได้เลยครับ
มันมันมันกินเหมือนกระโพงปั๊บเลยเสือต่อกันนะโอเคหายนะ
ใช่ครับคือหายเขาเรียกอะไรหายทั้งตัวเลยก็คาอยู่ที่ปากครับแล้วก็ค่อยๆกิน
โอ้โอเคฮะเนี่ยปากแดงน่ารักเลยนะทาลิปสติก
ใช่ คือห้ามเล็กกว่าปากหรือไซส์ใกล้มันเด็ดขาดต้องใหญ่กว่าเท่านั้น
อืม อ่ะต่อมาฮะนี่
ยกเว้นปลาทรงแบนอาจจะอยู่ได้เพราะมันงำไม่ได้สองตัวนี้คือโพเลนี่จุดเล็กครับ
ต้องเล็งทรงแบนๆกว้างๆอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ก็สวยมาก
ตัวนี้สวยฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้คาดว่าจะเป็นตัวเมียเพราะจุดค่อนข้างละเอียดแล้วมันมันจุดใหญ่ถ้าเทียบกับตัวข้างๆคู่นี้จะตัวละพันห้าเหมือนกันทั้งคู่
อืม ครับ ครับ อ่ะครับผม
แต่ถ้าคนที่ดูอยู่แบบไม่ได้รีบอะไรมากผมแนะนำให้ซื้อตัวละเจ็ดร้อยด้านล่างนะ
อ่าอ่า
ครับสวย ขึ้นไปฟอร์มอาจจะสวยกว่าตัวนี้ก็ได้
อ่านี่ฮะเห็นว่าสวยนี่
อันนี้ลูกลูกคนละเนียนี่
อ่ะโพยนี่อยู่นี่นะอ่ะตัวนี้ฮะโพยนี่
แล้วก็มีในกล่อง
อ่ะในกล่องเดี๋ยวดูซิ
ในกล่องเป็น Blue Jack Dempsey คัดใหญ่
บูแจ็คอ๋อเมื่อกี้ผมไปถ่ายรูปบูแจ็คตอนแรกอะนะอ่ะนี่
ตัวใหญ่สองตัวนี้สี่ร้อยครับตัวละสี่ร้อย
สี่ร้อยนะฮะสวยนะฟ้าฟ้า
อาจจะเห็นไม่ชัด
อ่ะกดหน่อยอ่านี่ซูมแล้ว โฟกัสแล้วนี่สี่ร้อยเท่านั้นนะ
สี่ร้อยตัวใหญ่
โอเคครับ ระวังนะท่านนี่ save บุคลากรหน่อย
<laughs> บุคลากรที่มีความรู้สูง
ใช่ใช่อ่ะต่อฮะบุคลากรของชาติด้านปลาหมอนะ อ่ะต่อฮะ ด้านนี้ครับท่านเปา
สามตัวนี้มาคูริโคด้า
มาคุยโคด้า
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวผู้นะฮะ
เถิบมาเป็นตัวเมีย
อ่ะฮะ
แล้วก็ตัวผู้ ตัวเมียไข่แล้วถ้ามองมุมตรงนี้จะมีไข่อยู่
ตัวเมีย อ่ะตัวเมีย
ไข่ปลาจะอยู่ตรงมุมตรงนี้ที่ต้องหันกล้องลงหน่อย ที่พื้นตรงนี้นะ
พื้นนะอ่ะอ่ะ
ไหนๆเห็นแล้วเห็นแล้วติดละ
อ่ะติดแล้วนะอ่ะโอเคฮะ
ไข่แล้วไข่รอบนี้รอบที่สามแล้วแต่อยู่มา
ไข่แล้วนะครับ ครับผมแล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งตัวผู้นะฮะตัวนี้อ่า
สามตัวนี้ตัวละพันห้าทั้งหมด
อ่าครับผมอ่ะดูฟอร์มมันเลย อันนี้เมีย
มาคูริคูด้านี่ถ้าใครโชคไม่ดีเหมือนผมนี่ก็จะเจอปลาที่ค่อนข้างดุมากๆครับ
นี่ผู้ เกิดอะไรขึ้นฮะ อ๋อเขาดุใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าใครที่เลี้ยงปกติก็อาจจะไม่ได้ดุมากขนาดที่ผมเจอ
เนี่ยเห็นไหมนี่อ่า อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ เอาต้นนี้สวยนะครับการจัดเนี่ย
ตู้นี้หมอกแพ้กับเทวดาเทวดาเป็นเทวดาหลังแดง
ครับผม
ตัวนี้เจ็ดร้อยตัวนี้ปกติทุกอย่าง
เจ็ดร้อย อ่ะครับผม
มานาคาปูลู
อืม
ตัวนี้เซลล์เหลือร้อยหนึ่ง
อ่าอันนี้คืออะไรครับเอาตั้ม
มานาคาบลูหลังแดงเหมือนกัน
อ๋อมานาเหมือนกันนะ คล้ายๆเอาตั้มเลยนะอืมโอเคฮะตะเกียบยาวเหลือเกิน
เขายังผอมอยู่ก็เลยเซลล์เหลือร้อยหนึ่ง แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังตัวนั้นเซลล์จากพันห้าเหลือห้าร้อยข้างนี้ดูปกติดีแต่ถ้าหันอีกข้างหนึ่งคือตาบอด
อ๋อตาบอดนะ
ตาเสียไปข้างหนึ่ง
โอเคครับ
ไม่ถึง
อ่าไม่เป็นไรครับท่าน
แล้วก็เทวดาดำดำสนิท
อ่ะ
super black ตัวนี้ห้าร้อย
อืมครับผม
แล้วก็จะมีแรมเจ็ดสี
ครับ
แรมเจ็ดสีตัวผู้
โบลิเวีย
ครับ
สามร้อยบาท
ครับผม
ตัวเมียจะร้อยห้าสิบแต่ตอนนี้ตัวเมียเหลือน้อยลงละเหลือแต่ตัวผู้เป็นสัดส่วนใหญ่
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าครับผม
แล้วก็บูโกบูโกสองร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
แล้วก็แรมโบลิเวียตัวละสองร้อย
อ่าครับ
ความจริงใครชอบแรมนี่มาซื้อร้านพี่เปาได้นะเพราะขับสีสวยมากเลยเห็นไหม
สวยนะสวยสวยร้านท่านเปาเนี่ย
ทรงปกตินะครับไม่สั้น
มาดูแต่ตัวได้เลยนะมีเยอะด้วย
ใช่ครับทรงปกติ
ต้นนี้สวยนะมองแล้วสบายตามาก
ใช่ครับ เนี่ยตัวที่ขับสีสวยๆก็มีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เนี่ย
นี่สวยมากอ่ะตาม
อันนี้ก็ชื่อสายพันธุ์ปลาเมื่อกี้เลยเจ็ดสีโบลิเวียแล้วก็มานาคาปูรู
ตามชื่อเลยนะครับ อ่า ครับผม อ่าต่อมาอีกต้นหนึ่งครับท่านเปา
ตัวนี้เป็นเฮคเคลลี่กับเฮคเคลลี่เผือก
อ่ะ ครับผม
เฮคเคลลี่ธรรมดาตัวละสามร้อยครับเฮคเคลลี่เผือกจะมีพันสองกับพันห้า
ครับ ครับ
แล้วก็เทวดาสกาแลที่ไม่รู้ว่าแหล่งไหนแต่มีจุดข้างตัวนี้ตัวละ
อืม
สี่ร้อยบาท
อ่าครับผมสวยนะสกาแล
ไอเฮกคิวลี่ธรรมดาครับคนที่แบบชอบเลี้ยงเขาเรียกว่าอะไรนะ
นะฮะ
สายที่อยากเลี้ยงนานคอยดูความเติบโตครับสวยมากแต่ว่าถ้าอยากได้สวยตั้งแต่เด็กเลยเฮคคิวลี่ก็เฮคคิวลี่เผือกเนี่ยสวยตั้งแต่เด็กโตก็สวยเด็กก็สวยแต่ถ้าเฮคคิวลี่ธรรมดา
ครับ ตอน ฮะ อ่า ตัวธรรมดาตอนโตก็ส้มสวยนะตัดเป็นสวยมาก
ใช่ครับ สวยมากๆแต่ว่าตอนเด็กๆมันก็จะเหมือนปลาสลิดหน่อย
อ่าจะซีดๆหน่อยนะอ่าโอเคต้องดูตอนโตนะ
เหมือนปลานิลใช่ครับซีดๆใช่ครับต้องไซส์ประมาณห้านิ้วสี่นิ้วขึ้นไปประมาณนี้ที่ผมเลี้ยงนะ
อืม อืม
ใช่ครับ
แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่ง เปิดขายแล้ว
อ่ะอันนี้อะไรครับเนี่ย
คาในเบเป็นหนึ่งในตัว
โอ
rare หายาก
้
top rare ของกลุ่ม Geophagus
ขายไปแล้วนะตัวนี้
ก็ ตัวนี้ตัวละ สี่พัน
โอ้ไปแล้วนะมีคนซื้อแล้ว
ยังไม่มีแต่เริ่มขายแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
จากที่ไม่ได้ขายเพราะว่าตอนแรกกำลังลุ้นว่าเป็นเพศไหน
ครับ
แต่ตอนนี้คาดว่าน่าจะเป็นผู้ทั้งคู่เราก็เลยปล่อยขายแล้วใครอยากได้สะสม
อืม อ๋อครับ
ใครใครเงินหนาต้องมีนะ
มันเป็น จี โอที่ลาย
อืม
สวยมาก
ครีบเป็นแนวนอนทั้งหมดและลายมุกขึ้นหน้า
อืม หายากนะ
ใช่ครับ
เป็นสีชมพู
rare item นะ rare item
สวยมากใช่ครับ
อันนี้ครับ สายพันธุ์ตามนี้นะครับ ของท่านเปา เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ท่านเปา
ตู้นี้จะมีอยู่สามชนิด
อ่าครับ
สามสี่ชนิด แต่ว่าตอนนี้หลบอยู่ เท่าที่เห็นอยู่คือออกมาแล้วเป็น Fenestratus ตัวเดียวกันกับข้างบน
อ่าครับ
ตัวชมพู
ครับ
หัวชมพูตัวฟ้านี้ตัวละเจ็ดร้อย
เนี่ย
อืม
เหมือนกัน
ตรงกลางที่ถ่ายอยู่นี่เลย
ครับ ครับ
ใช่
ใกล้ๆกันเป็น biface แม่น้ำชาคาแมก ตู้นี้จะอยู่ที่เจ็ดร้อยเหมือนกัน
คือตัวทางขวาครับ
อืมครับผม
ข้างท่อสีเหลืองคือชาคาแมท
อ่าครับ
ไอตัวดำๆที่เห็นกันอยู่รอบๆอันนี้จะเป็นแจ็คเดมเซ
อ่าครับผม
แจ็คเดมเซตัวละสามร้อย แล้วจะมีแจ็คเดมเซตัวหนึ่งตัวใหญ่สุดจะอยู่ที่หกร้อยบาท
อ่าฮะ
เนี่ยครับแจ็คนี่
ฟ้าฟ้านี่
ใช่ครับส่วนใหญ่ที่สีชัดๆจะเป็นตัวผู้
อ่าครับผม นะสวยๆนะท่านเปาเนี่ย
แต่มันแค่หลบอยู่เฉย
อ่าฮะ
อันนี้คือหลบแบบหลบแบบมิดเลยอะ
ๆ ช่วงนี้ตกใจ
อ่าฮะ
จริงๆตู้นี้จะมีเฟตเต้ตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งด้วย สามตัวราคาสี่ร้อยบาท แต่เป็นตัวจิ๋ว
อ่าฮะ
นู่นครับเฟเต้ด้านหลังทางขวา
อืม
เฟเต้ก็คือสวยถ้าเป็นตัวเมีย
สวยสวยสวย
ใช่ครับจะสวยจะสวยมากที่เป็นตัวเมีย
มัน
อ่ะสายพันธุ์ก็ตามนี้นะฮะ
ตัวผู้ก็สวยใช่ครับ
นี่ อ่าตามนี้
มันจะสวยตอนจับคู่
อ่าฮะ นี่ฮะ แม่น้ำชาคาแม็ก
ใช่ครับอันนี้คือสีเข้มจาก
ไฟฟ้านี่โหสวยมาก
ตัวนี้ก็ตัวผู้นะถ้าสีแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้
โหสวยนะ หน้าตาสวยดี
ใช่ครับ
หน้าตาตลกแต่สีสวยดีนะฮะ
ใช่ครับส่วนไอ red tailor หรือเฟสเต้เนี่ยครับตัวเมียจะเป็นขวาล่าง
อือฮึ อ่าครับ
ตัวผู้ส่วนใหญ่จะสีจืดกว่า
ตัวเมียสีเข้ม
ใช่ครับแต่คือสวยมาก
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวไปตู้ตู้ต่อไปนะครับ
ถ้ามัน heat ใช่ครับ
อ่ะตู้ต่อมาครับ
ตู้นี้ตัวใหญ่สุดคืออาร์ติฟอน อาร์ติฟอนตัวนั้น
ครับผม
หนึ่งพัน บาท
อ่าฮะ
ที่เหลือจะเป็นไวมิลเลอร์
ครับ
ไวมิลเลอร์ตรงนี้จะตัวละมีราคา ห้าร้อย กับ เจ็ดร้อย สองไซส์
อ่าฮะ
เทวดาสกาแลมีจุดตัวนี้ตัวละ สี่ร้อย
อ่าครับผม
ข้างในจะมีเฮคเคอรี่เผือกตัวละ เก้าร้อยอยู่สามตัว
อ่าครับผมข้างในนะสามตัวเฮคเฮควีเผือก
ไวมิลเลอร์ชุดนี้แตกต่างจากชุดที่แล้วปกติมันจะเป็นไวเนโกเป็นแถบ
อืม
แถบน้ำตาลแดงแต่ตัวนี้โตขึ้นมามันออกแนวแถบเหลืองคล้ายๆแม่น้ำอาตาบาโบ
อ่าครับ เนาะ โอ้เป็นคล้ายตัวนี้นะ
คล้ายตัวนี้
อาทาปาโปอยู่ที่เดียวเอาตั้มเลยนะ
คล้ายๆแต่อาจจะเป็นไวมิลเลอร์อีกแหล่งหนึ่งก็ได้
คล้ายๆนะ อ๋อโอเคครับ
น่าสนใจ
แต่แน่ๆว่าสีจะแตกต่างจากชุดก่อนๆ
น่าน่าสนใจนะเหลืองๆด้วย อ่ะ ตัวนี้ก็สายพันธุ์ตามนี้นะครับ นี่ ไวมิลเลอร์อาทาปาโปนี่อัลดิฟอน อ่ะอันนี้แล้วก็วายมิลเลอร์
แล้วก็ไวมิลเลอร์ เป็นลิโอเนโกรครับ
ริโอเดโก อ่ะตู้ต่อมาครับ
ตัวนี้ขี้ตกใจพอกัน
อ่ะฮะ
เอาตัวใหญ่ก่อนตัวนี้เฮคเคอรี่เผือกเฮคเคอรี่เผือกตัวนี้เป็นตัวพิการ
อ่ะครับผม อ่ะครับ
ข้างนี้ปกติดีแต่อีกข้างหนึ่งจะไม่มีคลิปท้อง
อ่ะฮะ
ตัวนี้จาก สองพันห้าร้อย เหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อย
อ่ะครับผม
แต่ทุกอย่างโอเคหมด
ฮะ
ที่หลบอยู่ใต้ขอนตรงนั้นที่มีมุก อันนี้คืออิเลียวติตัวละหกร้อยบาท
อ่ะครับ
ที่เหลือที่มีท้องแดงตัวเขียว อันนี้คือลองจิมานัสจะมีตัวละหกร้อยกับแปดร้อย
อ่ะฮะ อ่ะครับผม
ไซส์แปดร้อยตอนนี้ขึ้นสีพร้อม
อ่ะฮะ
พร้อมความสวยละ
ครับอืมโอเคนะฮะ
ลองจิมอันนั้นนี่ก็
ลองจิบมานะ
มีคนมีเขาเรียกอะไรครับความดุร้ายนิดหน่อย
อ่ะฮะ ดูไหมอ่ะโอเค
ค่อนข้างครับ
นิดนึง นิดเดียว
นะฮะ
แต่ของผมก็อยู่กับเขาเรียกว่าอะไรนะครับอเมริกากลางไหว
อือฮึ
ใช่ครับ
นี่ฮะ อ่าต่อนะครับ ครับ
ตู้นี้ที่เห็นชัดเป็นลายจะเป็น Blue Tiger Blue Tiger ตู้นี้หนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวสองร้อยห้าสิบ
อ่าครับผม อ้วนปักเลยนะ ครับผม
แล้วมันจะมีตัวเซลล์คือพวกที่แบบหางขาดที่ขาดปากจูเงี้ยเหลือตัวยี่สิบบาท
อ่าฮะ อ่าฮะอืมมีถูกด้วย
เท็กซัสเขียวตัวละสองร้อยข้างในนั้น
อ่าครับ ครับ
ส่วนตัวแดงๆที่ที่ว่ายไปว่ายมาเนี่ยคือแรมแดงเป็นแรมแดงที่ไม่สั้นเป็น original เลย ตัวละสามร้อยห้าสิบ
อันนี้
อ่าฮะ
อันนี้ก็ค่อนข้างหายไปนานพอสมควรนะสำหรับแรมแดงที่ทรงปกติเพราะว่าส่วนใหญ่สมัยนี้เขาจะขายแต่ทรงสั้นกันหมดเลยใช่ครับ
อืม อ่าฮะ เป็นสั้นและ อ่าฮะ อ่าเนี้ยสายพันธุ์ตามนี้นะฮะ
ที่สีสดๆจะเป็นตัวเมีย
อ่าโอเคครับ
เนี่ยชัดๆเลยสีสดๆตรงกลางขอนไม้ครับ
อ่าครับผมตัวเมียนะตัวนี้นะ
ใช่ครับตัวเมีย
นั้นเมียแน่นอน
อ่าต่อครับท่านเปา
ตู้นี้ ไอ้ที่ตัวเทาๆนี้คืออเมโซนาลัม
อ่าครับผม
อเมโซนาลัมตัวละเก้าร้อยมีจับคู่แล้ว
อ่าครับ ฮะ
เป็นปลาจากอเมซอนแล้วก็มีมาคูริโคด้าอยู่ด้านใน
อ่าครับผม อืม
มาคูริโคด้าตู้นี้ตัวละหกร้อย
อ่าครับ
มันจะมีฟีเนสตาตัสหลบอยู่ตัวหนึ่งราคาเจ็ดร้อยเหมือนกัน
อ่าไหนนี่ว่าอ่านี่
ตัวนี้หัวชมพู
อืม
สวยนะ
ตามจริงตัวนี้ผมก็ยังอยากได้อยู่นะยังไม่ได้มาตามเก็บเลย
อ่าครับผม
ฟีเนสมาดูแลตัวเองได้ ถ้าถ้าดูเนี่ยไม่มีร่องรอยเลย
อ่า อ่าครับผม
สวยมาก
อ่ะ
อเมโซนารัมนี่ก็สวยนะ
สายพันธุ์ตามนี้
สำหรับคนชอบปลาสีแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
วายๆหน่อยคลาสสิกคลาสสิก
ป่าป่าหน่อย
ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นนะ
สวยดี
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะ
เลียกับโคลิคูโคลิคูไอตัวหน้าฟ้าข้างในนั้น พวกนี้จะนะครับตู้เนี้ยตัวละร้อยเพราะว่าเครื่องคีบมันแตกอย่างที่เห็นกระโดงแตกอะไรอย่างนี้ไม่งอก
อ่าครับ อ่าครับ ก็ตู้นี้มีสองชนิดนะฮะ
แล้วก็จะมีไบเฟสแคนเดลาเลีย
อ่าครับผม
ไอแคนเดลาเลียตู้เนี้ยจะมีทั้งราคาหกร้อยกับราคาหนึ่งร้อย
อ่าครับ
ราคาหนึ่งร้อยก็คือคลิปพังคลิปแตกมีตำหนิ
อืมครับ เนี่ยฮะ อ่ะก็สายพันธุ์ตามนี้นะฮะ
ไอ้สองพันนี้นี่ถ้าเทียบกันนี่โคลิคูดุกว่านะที่ผมเลี้ยงมา
อ่าฮะ
ใช่ครับโคลิคูค่อนข้าง aggressive มากกว่า
อ่าฮะ
ครับแต่สุดสุดแท้สุดแท้แต่มันก็ดุทั้งคู่ครับ
ตัวนี้คู ครับเนี่ยดูการกัดดิ
ใช่ครับอยู่ด้วยกันดีกว่าอย่าไปอยู่กับปลาอื่นใช่ครับอยู่กับอเมริกากลางด้วยกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่อยู่กับมังกรได้นะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปฮะ ได้เลยเป็นปลาเมดนะฮะ ครับ
ตู้นี้ ลิวูเลตัสกำลังตีกันอยู่เลย
อ่าครับผม
ตรงนี้ตัวละหกร้อย
fighting อยู่เลย หกร้อยนั้นนี่ fighting เลยน่ารักนะ
กำลังกำลัง
ตัวนี้ทรงดีนะ
กำลังลุ้นเพศอยู่ไม่แน่ใจว่าเมียกับผู้หรือเปล่าเพราะมันดูฟาดกันรุนแรงเกินไปหน่อยไม่น่าจะเหมือนเป็นตัวเมียกับตัวเมีย
อืม น่ารักนะดูดิ
แค่ตั้มจริงอันนี้ก็ได้นะพี่ตั้มรีวู
อืมน่ารักน่ารัก
ก็จะดุน้อยหน่อยด้วย
อ่ะฮะ
นะ
น่ารัก
ถ้าตัวนี้ตัวเมียแน่นอนเพราะตัวนี้เคยไข่แล้ว
อ่ะฮะ ครับ
นี่ก็หกร้อยเหมือนกันว่ายไปเมื่อกี้
อ่ะฮะ
อันนี้บัวคาร่าบัวคาร่าตู้นี้แปดร้อยตัวใหญ่
ครับ ครับผม
บัว
เซวลุ่มทอง
บัวนี้ก็ได้สงบ
อืม
เซลลุ่มทองตัวละสามร้อย
สวยสวย อ่ะฮะ
แล้วก็ฮอนเด้ตัวละสี่ร้อย
อืม
อ่ะนี่คือพาในเบอีกตัวหนึ่งตัวละสี่พัน
ฮะนี่เห็นว่าหายากเห็นว่าที่ท่านเปาบอก
ต้องต้องแยกออกจากกันแล้ว
สวยนะเออสวยมาก
เครื่องคีบจะเป็นลายยาวแนวโน้ม
แล้วลิบูนี่เท่าไหร่นะไซส์นี้
ริวูหกร้อยครับ
หกร้อย
นี่พี่ตั้มต้องใส่นี้
โอ้
จะมีริวูอีกตัวหนึ่งตัวนั้นสามร้อยจะเป็นตัวเล็กอยู่ข้างใน
อ่ะสามร้อย
อืมสามร้อย
นี่สามร้อยนี่อยู่นี่อ่ะ
อันนี้ตัวเมีย
สามร้อยแล้วต้นเนื้อท่าน
แล้วก็อัวรูอ่ะอ่าตัวนั้นไว้
เนี่ย อ่ะตอนนี้ก่อน
ริวูเลตัสตัวนี้พันหกครับ
พันหกนะครับ
ตัวใหญ่ตัวผู้
โอเคฮะอ่ะโอเวอร์ลู
อัวรูอัวรูราคาหกร้อยบาท
อ่ะฮะ ครับผม
รุ่นเล็ก แล้วก็จะมีอัวรูตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง
อ่ะฮะ
ตัวนี้หนึ่งพัน
โอ้ตัวนี้ใหญ่นะโอ้โห
พี่ตั้มเอาอีกเปล่าอัวรู
<laughs>
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นนักแทะไม้
โอเวอร์ลูถ้าไม่แท้ไม้ก็น่าเก็บอยู่นะเฮ้ยคนนี้ใครครับเนี่ยคุ้นๆแต่เดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึง ใครครับเนี่ย
ผมมาขายหม้อกรอง
<laughs> นี่ยังขำเลย นี่ยังขำเลยนี่
หม้อกรองครับพี่ ขายหม้อกรอง
ใช้ใช้ไหมท่านเปารีบใช้ไหม
ไม่ไม่เอาเลย
อ๋อยังไม่รีบใช้นะโอเคโอเค
ผมรีบขาย
บาซิล อันนี้บาซิลี่
แล้วพี่เขาร้อนเงินรีบขายอยู่
พี่ลองเทลงคลองดู
อ๋อโอเคฮะ
นี่บาซิลี่
พี่โอจัสตินเรานะ
หม้อกรอง
บาซิลี่ตัวละสี่ร้อย
แล้วตัวเนี้ยครับตัวเนี้ย
อ่ะมาซื้อสี่ร้อยนะ
ข้ามไปก่อน
อ๋อ
อันนี้เซลลุ่มคอแดงเซลลุ่มคอแดงจะมีตัวละห้าร้อยกับเจ็ดร้อย
นี่ เดี๋ยวให้พี่โอฟัง ให้พี่โอร่วมฟังด้วยนี่เห็นป่ะ
ช่องนี้ดีนะดูตลอดเลย
อ่า ครับผม
ช่องอะไรนะ
ช่องไงไม่รู้ ช่องไงไม่รู้ เนี่ยน่ารักเห็นป่ะ นะตอนนี้น่ารักเหมือนพี่โอเห็นไหม
อืม
กลมเหรอ
อุ๊ย
ไงกลมหรือดำหรืออะไร
บูลลี่
ไม่ใช่หมายถึงหน้าตาหน้าตาน่ารักนี่
ตาแดงเหรอ
บูลลี่น้องเปา
บูลลี่ครับบูลลี่แล้ว
เฮ้ยเหมือนเลยสีเหลืองเนี่ย
บูลลี่แล้วเนี่ย
พี่เป็นเซเวอร์ลุ่มนี่
เออนี่เซลลุ่ม โอเคฮะนี่กำลังพองเลยนี่เห็นไหม
ปลาร้านนี้ดีนะ
เพราะอะไรครับ
ซื้อประจำร้านชื่ออะไรนะ
ดีดีทุกอย่างครับไม่รู้จักสักอย่าง
คือคือ จำชื่อร้านไม่ได้แต่เดินมาซื้อเรื่อยๆอ่ะสายพันธุ์ตามนี้นะฮะ นี่ดูท่านเปาเก็บให้ เนี่ยตามนี้นะ
ติดได้ไง
แม่เหล็ก
มีแม่เหล็กครับ
อ๋อ
นี่มีคนนี่ คนนี้รู้สึกว่าเจ้าพ่อเคกอติกใช่ไหมฮะ คุ้นคุ้น
ไม่ครับผมขายหม้อกอง
<laughs> เอาหม้อกองอะนะ
ขายขายปลาครับ
อ๋อหลายธุรกิจนะพี่โห
เจ้าเจ้าของอยู่นี่ครับ
อ่ะเจ้าของอายหัวเราะแทนเลยเนี่ย
อายเหรอครับ
อายนะฮะเจ้าของเนี่ย
อืม
นี่
นี่ครับ
บ้านใกล้กันนี่ได้ข่าว
ใช่ครับ
นะครับทำไม
กินเหล้าด้วยกันทุกวัน
โอ้นี่ฮะ
ไม่เคยกินเลย
อ้าว
<laughs> เอ้า
ผิดคน
ผิดคนแล้วพี่ไปชวนคนอื่นนะอ่ะฝากด้วยครับร้าน Series Life นะครับเบอร์โทรตามนี้นะ Facebook นะครับเดี๋ยวขึ้นเพจของท่านเปาให้นะครับ
อืม
โอเคขอบคุณครับท่านเปาคิดถึงป้าหมอสีสวยงามก็คิดถึงท่านเปานะร้าน Series Life โอเคครับ
เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วครับนี่นะนี่คนรักปลาเลย
คิดถึงบ้องกองคิดถึงผม
แล้วก็หม้อกองนะโอเค
หม้อกรอง
<laughs> โอเคครับแหมก็ได้ยินอ่ะฝากด้วยครับบ๊ายบาย